สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือการตัดสินใจครั้งนี้มีผลดีกับตัวคุณหรือไม่นะคะทำถูกแล้วใช่ไหม หรือยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเลือกแว็บแรกชอบตัวเลือกไหน หรือว่าเลขที่เตรียมไว้ให้สำหรับไพ่ที่สับไว้แล้วก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นเลขแปด กองที่สองจะเป็นเลขสิบสี่ และกองที่สามจะเป็นเลขยี่สิบสองนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ เลขแปดนั่นเอง สำหรับใครที่เลือกเลขแปดกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะคุณทำถูกแล้วหรือเปล่า มันมาถูกทางไหมมีผลดีผลเสียกับคุณอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้แปดเหรียญนะคะ กลับหัวคุณได้ Queen of Pentacles นะคะ มีความรู้สึกว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานนี้อยู่นะ หลายๆคนอาจจะโฟกัสเรื่องการงานเรื่องอาชีพนะคะเป็นหลักเรื่องเป้าหมายอ่ะเหมือนคุณไม่โอเคกับงานปัจจุบันคุณอยากจะออกมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองมากขึ้นอยากจะให้เวลากับตัวเองอยากจะทำอิสระคุณกังวลหรือเปล่าว่าการตัดสินใจของนี้มันจะอยู่ได้ระยะยาวมันจะมั่นคงไหมมันโอเคไหมหรือบางคนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มลงทุนอะไรก็ตามนะเพิ่งจะเริ่มสร้างตัวเพิ่งจะเริ่มทำอะไรก็ตามแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ยังไม่เห็นปะอ่ายังไม่เห็นแบบสิ่งดีๆที่มันควรจะเข้ามาหรือจะต้องเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเหมือนคุณกังวลว่าไอ้สิ่งที่คุณจะทำหรือคิดอยู่เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ดีไหมมันเป็นการที่จะมีผลเสียไหมหรือว่ามันจะอยู่ได้ระยะยาวไหมจะทำได้นานไหมจะมั่นคงกับเราไหมซึ่งนะคะพลังงานไพ่สองใบนี้ออกมาให้เห็นว่า สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยเราเลขแปดด้วยนะคะออกมาก็เป็นแปดเหรียญนะคือแอนมีความรู้สึกว่าในเรื่องของการงานโดยตรงนะการงานสิ่งที่คุณออกมาทำเองสร้างเองกับตัวคุณเองนะคุณเป็นคนคุมเองอะ่ะมันจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณระยะยาวและจะสร้างแบบ เอ่อกำไรและการเงินน่ะที่ดีให้กับคุณมากๆเลยอะเหมือนคุณสามารถรวยจากทางนี้ได้นะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่สิ่งที่คุณจะทำแต่แค่ว่ากองที่หนึ่งอาจจะไปเป็นแนวที่แบบคุณจะต้องแบบเหมือนสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองมีร้านเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วมันจะมีทางออกมันจะเดี๋ยวมันจะมีหนทางเข้ามาให้คุณเรื่อยๆนะแต่สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจจะทำหรือว่าคุณอาจจะแบบอยากจะไปที่ที่หนึ่งอาจจะต้องแบบไปต่างประเทศหรือไปที่จังหวัดหนึ่งหรือไปที่อื่นเพื่อที่จะ ทำบางอย่างนะคะเหมือนกับเหมือนกับคุณไม่อยากจะทำที่อยู่ที่คุณอยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณอยากจะแบบโยกย้ายบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าอยากจะไปทำต่างประเทศถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจะมีความมั่นคงไหมงานจะทำได้นานไหมก็นานและดีด้วยแต่อย่างเดียวที่ในกองที่หนึ่งเนี่ยคือถ้าคุณหยิบจับอะไรเป็นของตัวเองได้เหมือนเป็นของเราเองแล้วเราทำเองกับมือค่ะจะดีมากๆจะมั่นคงมากจะจะสร้างกำไรให้กับคุณจะทำให้คุณแบบว่ารวยจากทางนี้ได้เลยนะถือว่าดีมากเดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ The Tower นะ เจ็ดดาบแล้วก็ The Empress ทำให้แอนเห็นเลยคุณอะถ้ามี partner หรือมีอะไรอะคุณจะโดนโกงโดนเขาโกงโดนเขาเอาเปรียบนะคะถ้าไม่โดนโกงก็จะโดนเอาเปรียบคุณจะเจอแต่คนที่แบบมาเอาเปรียบคุณเพราะคุณเป็นคนที่ชิลคุณเป็นคนที่แบบคุณเป็นคนที่พร้อมจะให้คุณเป็นคนที่แบบไม่เอาเปรียบใครแต่คุณมักจะดึงดูดคนตรงกันข้ามมา นะซะมากกว่า แต่ว่าแอนเห็นว่า The Tower มาบอกว่าให้ระวังให้ดี ให้ทำให้เป็นของตัวเอง ให้คุณเป็นคนทำเองอะ จัดการเองนะคะ ถ้าจะดีลงานกับใคร หรือว่าจะต้องมีเหตุการณ์เขาแบบเรียกคุณให้ไปทำงานต่างประเทศ หรือเรียกให้คุณไปทำงานที่ที่อื่นที่มันอยู่ไกลจากบ้านคุณก็ต้องศึกษาดูให้ดีๆนะ ระวังที่จะแบบไปถึงแล้วเขาอาจจะแบบปฏิเสธคุณก็ได้ ไปถึงอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ แต่แอนคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้ที่คุณออกก้าวออกมานะไพ่เจ็ดดาบนะ เอ่อ สำหรับนี้ทำให้เห็นเลยการที่คุณออกมาจากงานประจำหรือการที่คุณออกมาจากสิ่งเดิมๆที่ทำแล้วไม่มีความสุข ทำแล้วไม่เห็นเป้าหมายเนี่ย คุณออกมาจากตรงนี้หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบย้ายถิ่นที่อยู่อาจจะย้ายออกมาจากเอ่อคุณอยู่กับบ้าน คุณอยู่กับพี่สาวพี่ชายอะไรก็ว่าไปเนาะคุณอาศัยอยู่กับใครอยู่เนี่ย คุณออกมาคุณต้องการที่จะออกมาอยู่ด้วยตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงค่ะ คุณจะจัดการได้คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง จะมีความมั่นคง จะมีอะไรเข้ามา support คุณให้คุณอยู่ได้นะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี เพราะแอนเห็นว่าเรื่องงานเด่นมาก ถ้าคุณอยากจะออกจากงานเก่ามาสร้างงานใหม่มาทำอะไรเป็นของตัวเอง หรือบางคนเนี่ยแค่อยากจะแบบย้ายไปที่ใหม่ก็ได้นะ จะสร้างความมั่นคง จะสร้างแบบมันจะให้การมันจะให้แบบเอ่ออะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ แล้วก็จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณด้วยนะ ทั้ง Queen ถือเหรียญแล้วก็ The Empress เนี่ยออกมาคือชัดเจนมาก คุณจะจัดการได้ด้วยตัวเอง คุณจะ เอ่อมีความสุขมากกว่าเดิม แล้วก็ The Tower จริงๆอ่ะมันเหมือนจะแย่ใช่ไหมแย่กับแย่มันก็แย่ตรงที่เราต้องตัดสินใจไงว่าเราจะเอายังไงว่าเราจะกล้าที่จะก้าวผ่านตรงนี้ไหมกล้าที่จะออกมาจากสถานการณ์นี้ไหมกล้าที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเองไหมนั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เราทำได้ค่ะ The Tower ด้านดีก็คือมันก็จะมีเซอร์ไพรส์ที่คุณคิดไม่ถึงเพราะว่าไพ่คุณจบด้วยดีไงจบด้วยแบบคุณจะไม่เชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจที่คุณทำอ่ะมันสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เยอะมากเกินความเชื่อของคุณไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน ถือว่าดีนะการตัดสินใจของคุณดีนะคะ Fresh Start นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณก็จะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่มันดีสำหรับคุณที่มันเฉพาะคุณเท่านั้นนะคะ เข้ามาให้กับคุณด้วย คุณจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังแบบอยู่ในช่วงการตัดสินใจแล้วเพิ่งจะออกมาคุณยังไม่เห็นอะไรนะคะ อดทนนะ อดทนคิดบวกมองในแง่ดี มีความสุขกับตัวเองเข้าไว้ เชื่อเซนส์ตัวเองเข้าไว้ เชื่อความต้องการของเราเข้าไว้นะคะ แล้วก็ทำตามความต้องการของเรา สุดท้ายเนี่ยอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเอ่อ release the past นะ อะไรที่ผ่านไปก็ปล่อยไป ไม่ต้องไปสนใจนะ ปล่อยไปอดีต เราเจอคนไม่ดี เราเจองานไม่ดี เราเจอคนเอาเปรียบ เจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีนะคะ ปล่อยไว้ที่นั่น อย่าลากไปด้วย อย่าเก็บความคิดเหล่านั้น ความทรงจำเหล่านั้นไปด้วยที่ใหม่ เพราะถ้าคุณเก็บไปเนี่ย โอกาสที่มันจะทำให้คุณดึงดูดคนแบบเดิมอ่ะ มันก็มีค่ะ แต่ในเมื่อเวลาไปที่ใหม่ๆ ให้คุณคิดใหม่ คิดดี คิดบวกเข้าไว้ แล้วมันจะดึงดูดคนที่ดีที่เป็นเหมือนกับมิตรภาพเดียวกันกับคุณนะเข้ามาให้กับคุณนะ ถือว่าดีจะการตัดสินใจครั้งนี้มันเท่าที่อันเห็นนะ จะดึงดูดโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามา support คุณ ซึ่งมันจะดีแน่นอน มันจะดีกับคุณระยะยาวนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นอะไร แต่พลังงานของคุณบอกว่ามันจะดีระยะยาว แล้วเวลามันดีอ่ะมันได้เรื่อยๆค่ะ มันไปได้เรื่อยๆ ดวงของคุณเนี่ยกองที่หนึ่งเนี่ย คุณจะไปได้เรื่อยๆ มันจะไม่มีทางตัน มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่แบบเป็นเหมือนที่คุณเคยเจอ เคยพบมา ครั้งนี้มันเหมือนเป็นรอบที่ดวงคุณจะเปิดไปในทางที่ดีขึ้น และไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีวันหมดเหมือนกันนะคะ Memory นะคะ ก็คือความทรงจำเก่าๆเดิมๆเนี่ยปล่อยไปได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้โอกาส ถ้าใครที่ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเนี่ยแหละมันเป็นตัวบล็อกพลังงานคุณอยู่ มันบล็อกโอกาสดีๆที่ยังที่ไม่สามารถเข้ามาถึงคุณได้นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าความคิดลบ ความกังวล ความกลัวของคุณที่ไปคิดดักหน้าเนี่ย มันบล็อกสิ่งดีๆที่คุณควรจะได้ ทำให้ทุกอย่างมันล่าช้าออกไปนะคะ เพราะดวงของคุณเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นเรื่องในเรื่องของเวลาในเรื่องของ มันไม่ใช่แบบเปลี่ยนปุ๊บเราจะได้เลย มันต้อง เอ่อ เราเปลี่ยน สมมติถ้าเราเปลี่ยนงาน งาน งานใหม่ ย้ายงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งก่อนที่กว่าที่คุณจะเห็นความสำเร็จหรือความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้เวลา แต่ถ้าคุณไปคิดลบอะไรอย่างเงี้ย คุณยังไม่เห็นแล้วคุณคิดลบ มันจะทำให้เวลานั้นน่ะนานออกไปอีกนะคะ จะแย่กับคุณ มาดูกันนะ communication นะคะ การสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญมากในการตัดสินใจของคุณนะคะ เวลาจะตัดสินใจอะไรบางทีเราต้องสื่อสารให้ชัดเจนก่อนนะ เคลียร์ให้ชัดเจน ดูเอกสารให้ดี สื่อสารให้ชัดเจน คุยให้ชัดเจน แล้วก็นะคะ ไม่ใช่แบบเรามีอะไรคาใจก็แบบ เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่ได้นะ มีอะไรคาใจพูดออกมาให้หมด คุยให้หมด เคลียร์ให้หมดนะคะ เพราะว่ามันจะมาเชื่อมโยงกับคำว่า memory ก็คือทำให้อันเห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องของอดีตทั้งนั้นเลยที่คุณเก็บไว้ คุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยหรือเปล่า คิดมากหรือเปล่า ใครพูดอะไรคุณก็เก็บมาคิดโดยที่คุณไม่อยากจะคิดแต่คุณก็เก็บมาคิดจนได้อะ คือมันเหมือนกับสมองคุณทำงานโดยอัตโนมัติไปแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามใครที่เลือกกองเนี้ย อยากจะแนะนำเลยนะคะ ว่ามีอะไรอะพูดออกมาให้หมด ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้ย้ายงานใหม่ คุณยังไม่อยากจะตัดสินใจตอนนี้ แต่คุณที่คุณก็ควรที่จะพูดออกมาในความรู้สึกของคุณเหมือนกัน ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าคุณไม่โอเคกับตรงนี้นะ คุณต้องการแบบนี้นะ คุณไม่อยากจะทำตรงนี้ คือมีอะไรต้องพูดอะค่ะ พูดให้เข้าใจก่อนที่คุณจะบางทีก่อนที่คุณจะเริ่มสิ่งใหม่ๆได้ ก่อนที่โอกาสใหม่ๆจะเข้ามา เหมือนคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เคลียร์ตัวเอง เคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้านเพื่อนร่วมงาน ความรักอะไรก็ว่าไป คุยให้มันชัดเจน คุยให้มันแบบ ให้เราเข้าใจแบบจริงๆเลยอะ ให้เราเข้าใจแบบชัดเจนเลย โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันเก็ตแล้ว งั้นเราตัดสินใจเลยดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ช่วยคุณได้ให้ ให้แบบไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรือดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามาที่ดีขึ้นนั่นเอง ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เป็นการอ่าน General โดยรวม ถ้าใครที่อยากจะดูส่วนตัวมาดูได้ที่ วี ดอท สตาร์ เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำแน่นอนค่ะ เอ่อ ถามได้ทุกเรื่องความรักการงานสุขภาพการตัดสินใจ คุณต้องการการ confirm ในเรื่องไหนก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางเรื่องที่ไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้ก็มาดูที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยกันหาทางออก แล้วก็ move on กันสักทีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เลขสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณมีผลดีกับตัวคุณหรือไม่ ทำถูกแล้วใช่ไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะก็ห้าไม้เท้านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ หก เอ่อ ไม่ใช่สิ The Emperor นะคะ เหมือนจะเห็นแบบหกดาบก็คือการ move on คุณเหมือนกับคุณคุณตัดสินใจถูกแล้ว คุณคุณ move on จากตรงเนี้ยมันถูกแล้วนะคะเอ้ยหกดาบออกมาจริงๆด้วยอะ คือทำไมแอนเห็นหกดาบแล้วแบบว่าเหมือนเห็นล่วงหน้าก่อนเลยนะ เหมือนกับคล้ายๆว่าคุณอาจจะเป็นไปได้นะ คุณอาจจะเหมือนกับมีเซนส์มีลางสังหรณ์แบบว่าสามารถเห็นล่วงหน้าได้หรือเปล่า แบบว่าคุณรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ยังเสียใจกับมันอยู่อยู่ดี แอนคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะแบบว่าบอกกับคุณว่า เนี่ยคุณต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คุณต้องเชื่อเซนส์อะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นมันจะต้องเกิด แล้วมันก็จะเป็นผลดีกับคุณในอนาคตในระยะยาวแน่นอนค่ะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาให้กับคุณในอนาคต อย่าโศกเศร้า อย่าเสียใจ แอนเห็นว่ากองนี้เดียวกับเรื่องความรักนะ คนที่เหมือนแบบคุณอาจจะเจอความรักที่ไม่ดี คุณอาจจะโศก คุณอาจจะยังแบบว่าเขาจบไปแล้ว แต่คุณยังไม่จบอะไรเงี้ย คุณยังไม่สามารถปล่อยเขาได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะดีลกับเอ่อพลังงานบางอย่างในเรื่องของความรักที่แบบว่าคุณต้องคิดถึงเขาตลอดว่าคุณไม่สามารถปล่อยวางเขาได้นะ แต่แอนเห็นว่ากองนี้ค่อนข้างที่จะมาในเรื่องของความรักนะคะ ห้าดาบนะ หกดาบ ห้าดาบมา ก็เหมือนกับประมาณว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเอาตัวเองเป็นหลักนะ ที่แอนเห็นเลยก็คือคุณการตัดสินใจที่จะ move on จากคนคนนี้ การตัดสินใจที่จะไม่เอา เอ่อ คนคนนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า คุณทำถูกต้องแล้ว การที่คุณออกห่างจากคนคนนี้ การที่คุณไม่เข้าไปคุยกับคนคนนี้ การที่คุณเบรกจากคนคนนี้ อะไรเงี้ย separation ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจบไปเลยก็ได้นะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง move on จากคนคนนี้แล้วนะคะ คุณจะไม่ต้อง โดยเฉพาะไพ่ดาบทำให้แอนเห็นนะ คิด คุณไม่ต้องไปคิดอะไรอีกแล้วเกี่ยวกับคนคนนี้ คุณปล่อยเขาไปเลยค่ะ คุณต้องกล้าที่จะทำเพื่อตัวเอง คุณต้องกล้าที่จะคิดเพื่อตัวเอง แต่อันเนี้ยไพ่ถ้าดูดีๆมันเหมือน The Fool ไงไม่รู้นะภาพเนี่ย ภาพค่อนข้างที่จะเหมือน The Fool มาก คือแบบคุณต้องให้เวลากับตัวเอง คุณต้องให้ความคิดกับตัวเอง คุณต้องให้อิสระกับตัวเอง แล้วคุณยิ่งอยู่กับคนคนนี้ คุณยิ่งคิดถึงคนคนนี้ ถามหน่อยสิคะว่าลองนับดูนะ ย้อนกลับไปว่าตั้งแต่คุณเจอคนคนนี้ มันมีแต่ความทุกข์นะ มันไม่ได้มีความสุข หนึ่ง คุณจากที่คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณหลั่นล้า คุณมีความสุข คุณ คุณอยู่คนเดียว คุณอยู่กับเพื่อน คุณยังแฮปปี้กว่า แต่พอมาเจอเขา คุณเริ่มมีความเครียด คุณเริ่มมีความกังวล คุณเริ่มมีความกลัว สารพัดต่างๆ มันเข้ามานะ แต่แอนคิดว่าคุณน่ะจะต้องก้าวผ่านตรงนี้ให้ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะต้องออกมาจากตรงเนี้ยด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะจบ หรือเขาจะยังรอฉันอยู่ หรือเขายังรักฉันอยู่ไหม อะไรเงี้ย คือคุณต้องออกมาจากคนนี้โดยที่ไม่ต้องไปคุย ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปอะไรอีกแล้วอะค่ะ เพราะถ้าเราดูดีๆนะ ไพ่ห้าดาบเนี่ยมันเหมือนกับ เขาก็ไม่ได้เหมือน เหมือนมีแต่คุณเข้าหา เขาไม่ค่อยเข้าหาสักเท่าไหร่ เขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ตัวเอง เขาเห็นแก่ตัวนะ เขายังเห็นแก่ตัวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรักตัวเอง แล้วก็เอา คุณต้องเป็นแบบเขาบ้างแล้ว คุณต้องเห็นแก่ตัวบ้างแล้วนะ แต่การเห็นแก่ตัวของคุณครั้งนี้มันจะทำให้คุณรักตัวเอง แล้วทำให้คุณเข้าใจ เปิดเหมือนตาที่สามคุณจะเปิด แล้วคุณจะเข้าใจอะไรอีกเยอะนะคะ คาวจักระคุณจะเปิด แล้วคุณจะได้ไอเดียอะไรอีกมากมาย ทำให้คุณรู้ว่า อ๋อ อันนี้มันต้องเกิดขึ้น ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็จะไม่ตื่นรู้อีกระดับหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาเอาความรู้สึกความรักมารักตัวเอง แอนคิดว่าคุณเป็นคนที่ให้คนอื่นเยอะไปหรือเปล่ารอบด้านอะไรเงี้ย คุณทำให้คนนู้นคนนี้คนนั้นจนถึงเวลาที่คุณจะต้องมาทำให้ตัวเองแบบชัดเจนแบบจริงจังแล้วอะค่ะ นะ แต่มีความรู้สึกว่าการตัดสินใจที่จะออกมาจากความรักครั้งนี้ การตัดสินใจที่จะจบความรักครั้งนี้นะคะ หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า เลขห้าแรงนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะ มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่มีการพัฒนาไปข้างหน้านั่นเองนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ที่คุณจะจบจากคนนี้หรือออกมาจากคนคนนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ตัดสินใจที่ถูก แล้วถามว่ามีผลดีกับคุณไหม ตอนนี้มันจะมีแต่ความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ ซึ่ง อนาคตมันจะถึงจะมีผลดีกับคุณค่ะ มันผลดีของคุณก็คือมันจะทำให้คุณรักตัวเอง และเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการ บางทีเราอาจจะมีมุมมองใหม่เข้ามาในความคิดเราทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามแอนว่าข้อดีคือจะทำให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่มันจะเข้ามาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าที่มันเกิดขึ้นแล้ว หรือที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะคะ Free Will นะคะ คุณต้องปลดปล่อยตัวเองจากคนนี้ให้ได้ มันต้องถึงเวลาที่คุณต้องมีอิสระ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ มันเหมือนกับมันไม่สามารถไป control ได้การ take action ครั้งนี้มันไม่สามารถไป control ได้ บางคนเนี่ยอาจจะคิดอยู่ว่า ฉันอยากจะเข้าไปคุยคนนี้ ฉันอยากจะเข้าหาคนนี้ ฉันอยากจะคิดแต่คนนี้ ฉันต้องการแบบเข้าหาเขาแล้ว คุณก็ทำไม่ได้ มันเหมือนสถานการณ์ไม่เปิดทางดวงไม่เปิดทางโชคชะตาไม่เป็นใจ มันถึงเวลาที่คุณต้องปล่อย ต้องทำใจ แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเอง คุณต้องก้าวผ่านความรู้สึก คุณต้องเอาชนะความต้องการของคุณในที่อยากจะเข้าไปคุยกับเขาหรือลืมเขาไม่ได้เนี่ย คุณต้องก้าวผ่าน ความ คุณต้อง คุณต้องก้าวผ่าน ต้องเอา เอ่อ คุณต้องชนะตรงเนี้ย คุณต้องชนะใจตัวเองให้ได้ที่แบบว่าฉันต้องการอยากจะคุยกับเขามาก แต่ฉันจะไม่คุย ฉันจะทำให้ตัวเอง อะไรเงี้ย คุณต้องผ่านให้ได้นะตรงเนี้ย Fifth Dimension ค่ะ เป็นการตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ อย่างที่แอนตกใจกับไอ้หกดาบว่า เห็นหกดาบแล้วก็ออกมาเนี่ย คือคุณเริ่มตื่นรู้ในเรื่องจิตวิญญาณนะ เรื่องลางสังหรณ์ ช่วงนี้คุณอาจจะเล่นเห็นเลขบ่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าคุณพยายามจะสื่อสารกับคุณว่าทุกอย่างอะ ให้มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะ connect กับคุณ ให้คุณเนี่ยส่งเลขมาเยอะๆซ้ำๆ คือให้คุณโฟกัสที่ตัวเองทุกอย่าง คำตอบมันอยู่ที่ตัวคุณเองเลย คุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณต้องกล้า เมื่อไหร่ที่คุณมีความกล้า คุณทำได้ คำตอบก็เริ่มจะชัดเจน ชัดเจนให้กับคุณนะคะ คำถามที่คุณมีมันก็จะหายไปเองนะ คุณจะเข้าใจอะไรด้วยตัวเองขึ้น แต่แอนคิดว่าคุณมีเซนส์นะ สำหรับใครหลายๆคนอาจจะต้องนั่งสมาธิหน่อยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ถ้าคุณนั่งสมาธิหรือว่าคุณหาความนิ่งให้กับตัวเองเนี่ย น่าจะช่วยทำให้คุณออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ได้ดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย แต่ว่าแอนคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะ connect กับคุณเพื่อที่จะให้ความจริงหรือให้คำตอบกับคุณนั่นเองนะ เป็นการตื่นรู้ของคุณเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณต้องเข้าแบบไปอยู่ในถ้ำอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ ไม่สนใจอะไรเลย โฟกัสแต่ตัวเองสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะ พูดถึง สิบสี่ วันเนี่ยทำให้แอนนึกถึงตอนกักตัวเลย <laughs> เวลาเราเดินทางต่าง เอ่อ ตอนช่วงโควิดเนาะ เขาจะกักตัว สิบสี่ วันใช่ไหม แล้วคุณเลือกกอง สิบสี่ แอนทำให้แอนนึกถึงว่าคุณไม่ได้แบบไปวัดแบบแค่ สามสี่ วันอะไรเงี้ย มันเหมือนถ้าเรานึกถึงว่าเราไปกรรมฐานเงี้ย อาจจะไปแค่ เจ็ด วัน แต่มันไม่ได้ของคุณมันจะต้องนานกว่านั้นนะของคุณมันเหมือนกับเป็นเดือนอะเดือนสองเดือนก็ได้นะที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับความเงียบความสงบความนิ่งๆแต่แอนคิดว่าถ้าคุณทำไปได้สักสองอาทิตย์เดี๋ยวมันจะชินเองค่ะตอนแรกถ้ายังทำไม่ได้ยังคิดว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปตั้ง mindset ว่าเราทำไม่ได้นะคะให้แบบ free will ก็คือให้คิดแบบว่าอะไรที่เราทำไม่ได้ลองคิดใหม่ว่าเราทำได้แล้วเราจะทำได้เองโดยที่เราไม่เคยทำแต่เราจับครั้งแรกหรือเราลองทำครั้งแรกเราจะทำได้ดีด้วยนะ ทำได้ทำได้ดีนะคะ challenge นะคะไม่แปลกเลยว่า challenge ก็คือมันเป็นอะไรที่เราจะต้องเจอต้องพบต้องเจอเป็นบทเรียนนะคะแอนจะชอบเรียกว่าบทเรียนบทเรียนมันฟังดูน่าเรียนหน่อยเนาะมันจะได้ไม่ได้ไม่ได้ดูน่าน่าน่ากลัวหรือโหดร้ายมากนะคะแต่ถึงเวลาที่ take time out นะคะจากปัญหาต่างๆหรือ conflict ก็ตามในเรื่องดราม่าอะไรก็ตามนะคือถึงเวลาที่คุณต้อง time out แล้วอะคือคุณต้องเบรกต้องหยุดต้องออกมาจากตรงนี้จริงจังแล้วก็อยู่กับตัวเองจริงๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้บางทีคุณมีปัญหาในด้านใดก็ตามอาจจะมีปัญหากับคนรอบด้านหรือว่าเป็นปัญหากับคนที่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็คือให้คุณเบรกไม่ต้องไปพยายามแก้ตัวไม่ต้องพยายามทำให้เขาเข้าใจ ในรูปแบบที่เราเข้าใจหรือให้เขาเห็นความถูกต้องมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเห็นตรงนั้นหรือตื่นรู้ในด้านนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตื่นแล้วคุณต้องเดินไปก่อนพวกเขายังไม่ตื่นเดี๋ยวเขาตื่นเขาจะตามคุณมาเองค่ะนะแต่ว่าการที่คุณแบบเบรกออกมาหรือว่าปล่อยไปซะไม่ต้องไปแก้ปัญหาไม่ต้องไปอะไรเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง มันจะช่วยทำให้ปัญหาแทนที่มันจะหนักขึ้นหรือแย่เข้าไปใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ให้ไม่ให้เกิดตรงนั้นค่ะไม่ให้เกิดปัญหาไม่ให้เกิดไม่ให้คำว่า worse เนี่ยมันคือเหมือนกับไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้ไม่ให้มันหนักไปกว่านี้นั่นเองนะจะเป็นการยับยั้งไม่ให้มันแบบกระจายไปมากกว่านี้หรือแย่ไปมากกว่านี้หรือหนักไปมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ากองที่สองนะเหมือนต้องอยู่กับตัวเองจริงจังต้องก้าวผ่านให้ได้มันเป็นบทเรียนมันเป็น challenge ที่คุณจะต้องทำให้ได้นะคะแล้วก็เชื่อ sense ตัวเองเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองแอนมีความรู้สึกเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคุณเนี่ยด้วยจาก sense และความคิดความรู้สึกของคุณเอง sense แรกครั้งแรกอะไรเงี้ยความรู้สึกแรกว่าเฮ้ยมีความรู้สึกว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำงั้นนะก็ให้เชื่อแล้วลองทำตามดูค่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองนะประมาณนี้นะคะใครที่เลือกกองที่สองก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงของคุณโดยตรงนะคะก็จะแม่นยำกว่าแน่นอนไม่ว่าเป็นการตัดสินใจ confirm นะคะหรือบางเรื่องที่คุณไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้นะคะก็มาคุยกับที่นี่ได้เพราะเข้าใจถามได้ทุกเรื่องความรักการงานสุขภาพได้หมดเลยไม่ซีเรียสนะคะลองเปิดใจมาดูจะได้ช่วยกันหาทางออกแล้วก็ move on จากตรงนี้สักทีนะคะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามเลขยี่สิบสองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณเนี่ยมีผลดีกับตัวคุณหรือเปล่าทำถูกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ The Lover นะออกมาใบแรกฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Page of Wands The Sun แอนมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิต การย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยเลยนะ สำหรับกองที่สามแอนคิดว่าคุณเหมือนกับอยากจะย้าย เหมือนกับการตัดสินใจที่คุณจะเดทกับคนนี้คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติหรือคนทางไกลหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันเหมือนกับมีทั้งความรักกับการงานมารวม all in one เลยอะ หรือรอบด้านเลยว่า ถ้าคุณจะตัดสินใจแบบนี้เหมือนถ้าคุณจะย้ายไปที่นี่ไป เอ่อ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนนี้ด้วย หรือเริ่มต้นงานใหม่ที่นี่ด้วยอะ มันจะดีไหม มันถูกทางไหม เท่าที่แอนเห็นนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สองใบเลยดีกว่า Strength แล้วก็สองดาบนะคะ เหมือนถ้าคุณได้ตัดสินใจไปแล้วสำหรับใครหลายๆคนนะ ถ้าคุณตัดสินใจไปแล้ว ไม่ต้องคิดอีก เพราะว่ายังไงก็ตามมันจะออกมาดี เพราะ The Sun แล้วก็ The Strength เนี่ยก็คือคุณอาจจะยังต้อง เอ่อ มันก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามา ยังไม่แบบว่า Happy Ending แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องการงานหรือความรักมันยังไม่แบบดีตามที่คุณคิด มันก็จะมีอุปสรรคจุกจิกเข้ามาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ตามก็คือเป็นทางออกที่ดีที่สุด ณ ตอนนี้ที่คุณควรจะ เอ่อ จะต้องทำอะค่ะ ในเรื่องการงานแอนว่าดีนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยแอนคิดว่ายังไม่ค่อยเป็นการตัดสินใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าใครที่แบบว่าแอนต้องบอกไว้ก่อนนะ ที่ไม่ค่อยดีก็คือถ้าใครตัดสินใจที่ว่าจะโฟกัสที่คนนี้ว่าจะวางแผน จะวางแผนไปอยู่กับเขา จะวางแผนลงเอยกับเขาเหมือนกับเตรียมอะไรประมาณนี้ในเรื่องของความรักอะ แอนคิดว่ามันยังไม่ดีนะ ยังไม่ใช่เวลาหรือว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ อาจจะต้องปล่อยให้เวลาแบบว่าผ่านไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาคิดใหม่นะ ค่อยๆดูใจศึกษาดูใจกันไปนานๆจะดีกว่านะคะ บางทีบางคนอาจจะดูมาปีสองปีแล้ว อาจจะต้องนานกว่านี้ด้วยนะ นานกว่านี้สักปีหนึ่งอะไรเงี้ย ถึงค่อยตัดสินใจนะคะ จริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยอัดไว้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณได้เลข ยี่สิบสอง เนาะ ปี สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่า คุณถึงจะได้คำตอบนะ มีความรู้สึกว่ากองเนี้ยคือการความคิดคุณอะมันถูกเนาะ มันถูกต้อง การตัดสินใจอะมันถูกต้อง แต่อย่างที่บอกใครคิดไปแล้ว ใครตัดสินใจไปแล้วไม่ต้องมาคิดอีก แต่ถ้าใครที่ยังเนี่ย ก็คืออาจจะต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะ ยังไม่ต้องรีบ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่ง สักพักหนึ่ง อาจจะเดือน สองเดือน สามเดือน แล้วค่อยกลับมาตัดสินใจดีกว่าค่ะ ไม่ต้องรีบเลย ใครที่เลือกกองเนี้ย เพราะแอนคิดว่ามันยังเป็น ห้าสิบห้าสิบ อยู่ บางคนที่ตัดสินใจไปแล้ว ก็คือถ้าคุณไปแล้วคุณไปเลย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องกลับมาตัดสินใจ ไม่ต้องกลับมาคิดต่อละ นะคะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จเอง แต่ถ้าใครที่แบบว่ามาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีแบบหนทาง อยากจะไปสู่สิ่งใหม่ๆ อยากจะเจอสิ่งใหม่ๆเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจถูกทาง บางคนเนี่ยอาจจะอยากออกมาจากความรักหรือเปล่า หรือออกมาจากที่บ้าน เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะดูแลตัวเอง เพื่อที่อยากจะแบบเรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง มากขึ้นแล้วเนี่ย ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ ถ้าคุณคิดจะทำเพื่อตัวเองอะมันถูกค่ะ แต่ถ้าบางคนที่จะทำเพื่อคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้อยู่นะ ยังไม่ใช่นะ เหมือนกับสมมติมีคนมาชวนคุณไปทำงานตรงเนี้ย แล้วคุณเหมือนกับมาทำงานเนี้ย แต่คุณไม่ได้ชอบไม่ได้อินเลย คุณรู้สึกทุกข์ทรมาน รู้สึกเครียด แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วนะ ตอนนี้นะโมเมนต์นี้เศรษฐกิจอย่างนี้ ไม่มีทางเลือกก็ต้องคว้าไว้ อันนั้นก็ไม่ถูกนะ คุณบางทีถึงแบบเศรษฐกิจไม่ดี แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกได้อยู่ เพราะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดึงดูดความสำเร็จ จะดึงดูดอะไรที่มันใช่สำหรับคุณที่มันตอบโจทย์กับคุณนะ ให้คุณได้ไปเจอ เดี๋ยวคุณจะได้ไปเจอกันเอง ไปเจอกับสิ่งนั้นเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นความรักหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณจะไปเจอเอง แล้วถึงตอนนั้นน่ะมันจะดี คุณทั้งจะมีความสุขแล้วก็หลาย ๆ อย่างเลย เพราะแอนเห็นว่า The Sun เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าถึงตอนนี้การตัดสินใจของคุณเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีเอง เดี๋ยวมันจะออกมาดี เดี๋ยวมันออกมาแบบมีคำว่าประสบผลสำเร็จความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณจะดีลกับเรื่องความรักคุณจะได้เจอความรักที่มันสวยงามที่ที่มันดีที่มันเป็นอะไรที่ชัดเจนมั่นคงระยะยาว ถ้าคุณพูดถึงการงานคุณจะเจองานที่ หรือคุณจะทำงานที่มันให้ความสำเร็จให้เอ่อให้ความสำเร็จกับคุณแน่นอนอะคืองานนี้จะประสบผลสำเร็จสูงมากนะคะ ถึงจะดีแน่นอน แต่คุณก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องใช้เวลาพยายามอย่าไปคิดอะไรมากนะสำหรับใครที่เลือกกองเนี้ย ยังคิดว่าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ Raise above นะคะ ก็เหมือนกับว่าเนี่ย obstacle ยังมีอุปสรรคตามมาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม แอนคิดว่าตอนนี้การตัดสินใจครั้งนี้ใครที่ตัดสินใจไปแล้วหรือกำลังจะตัดสินใจอ่ะ มันจะเป็นการที่ทำให้คุณอ่ะยกระดับชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับถ้าการงานคุณตอนนี้มันมันโอเคอยู่แล้ว มันก็สามารถดีขึ้นกว่านี้ได้อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นเหมือนกับบทบททดสอบ ไม่ใช่บททดสอบสิอาจจะเป็นบทเรียนหรือการพัฒนาตัวตนคุณให้ไปดี ให้แบบดึงความสามารถของคุณให้ออกมามากกว่านี้อีกอะแล้วมันก็จะมีแต่ผลดีค่ะทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมไพ่ The Sun ถึงออกมา คือถ้าพูดถึงแบบ เอ่อความสามารถของเราเนาะในตัวตนของเราไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะ มันเหมือนกับกองที่สามเนี่ยจะต้องแบบแบบมันเอ่อการตัดสินใจครั้งนี้ที่คุณเจออุปสรรคเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย เพื่อที่จะอัปเกรดตัวของคุณให้ให้ดึงความสามารถนะ potential ของคุณเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะพาคุณเนี่ยไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ก็คือมีคำว่า achievement นะคะ fulfillment achievement ก็ต้องมีการเสี่ยงเป็นธรรมดานะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้พบกับความสำเร็จที่คุณต้องการหรือเกินความคาดหมายของคุณแน่นอน ซึ่งแอนว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจคุณก็ลองตัดสินใจได้นะ เพราะมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้เหมือนกับคุณจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้น เพื่อที่จะดึงความสามารถของคุณออกมาด้วยนะคะ The Strength ก็คือคุณจะทำได้ คุณมีความสามารถคุณมีเอ่อ limitless เนี่ยเหมือนกับว่าอะไรคุณมีความสามารถมากจนบางทีคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้แต่ข้างในอ่ะข้างในคุณความสามารถคุณอ่ะมันทำได้และทำได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเชื่อว่าเราทำได้นะคะ โฟกัสที่ตัวตนของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณมีแผนว่าฉันอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ฉันอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ฉันอยากจะลองเปลี่ยนแบบวิธีการใช้ชีวิตดูเนี่ย คุณทำได้นะ คุณลุยเลย ตัดสินใจได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปคิดแล้ว ไม่ต้องไปคิดอีกนะ ไม่ต้องคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ย ให้ลุยเลยทำเลย แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทุกอย่างก็จะมีอุปสรรคเข้ามาเล็กน้อย แต่คุณจะก้าวผ่านได้ แล้วก็มันจะเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับมันจะดีกว่าที่คุณอยู่ปัจจุบัน มันจะดีกว่าเดิมแน่นอน ซึ่งเห็นอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าใครที่แบบเหมือนอยากย้ายที่อยู่อาศัย อยากย้ายการงาน อยากย้ายแบบ เอ่อ ฐานที่พักอาศัยอะไรเงี้ย ก็จะดีกว่าเดิมนะ ถ้าคุณจะย้ายไปก็คือจะดีกว่าเดิมด้วยค่ะ การตัดสินใจที่คุณจะย้ายเนี่ย จะดีกว่าเดิม มันจะทำให้คุณเจออะไรที่มันดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ Romance นะคะ สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้อะไรเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจรอเวลาสักพักหนึ่ง สัก สองสาม เดือน สัก สี่ เดือนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรีบแต่ถึงเวลาเนี่ย คุณจะได้ได้ตัดสินใจแล้วก็ได้แบบ take action แน่นอนนะ เพราะมีคำว่า romance ออกมาทำให้เห็นเลยนะ ว่าใครที่ตามหาความรักรักแท้เนี่ย The Lover เนี่ย คุณก็โอกาสมันสูงมากเลยที่คุณจะได้เจอ แต่ว่ามันต้องมีการที่แบบเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองก่อน อาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานหรือการเดินทางหรือการอะไรเข้ามาให้กับคุณก่อน ถ้าใครที่อยากจะตามหารักแท้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครที่ดีลกับคนระยะทางไกลหรือชาวต่างชาติและอยากจะไปอยู่กับเขาเลยเนี่ย แอนอยากจะแนะนำให้อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งตัดสินใจแบบนั้น โฟกัสที่ตัวเองก่อน เพราะว่าเหมือนกับดวงชะตาคุณยังมีบทเรียนที่ว่าคุณจะต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนที่จะไป happy ending ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเหมือนไพ่นี้มา confirm ให้ว่าไม่ต้องห่วง ถึงคุณไม่ตัดสินใจเลย สุดท้ายอะไรที่ใช่มันก็จะวนกลับมาในจังหวะที่มันดีกว่าเดิมใช่กว่าเดิมนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ทำให้เห็นเลยนะว่า เหมือนตอนเนี้ยคุณอยู่อาจจะอยู่บนผิวน้ำเลยก็ได้ แต่สุดท้ายคุณจะขึ้นไปสูงกว่า ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ ไม่มีใครอยากลงไปต่ำแน่นอนค่ะ ในชีวิตเราก็คือดวงยิ่งสูง ดวงยิ่งเปิด ดวงยิ่งดี ชีวิตเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ให้ ให้โฟกัสที่ตัวเอง ให้ตัดสินใจเพื่อตัวเอง ให้ทำเพื่อตัวเองให้มากนะคะ อย่าไปสนใจคนรอบข้างหรืออะไรก็ตาม แล้วใครที่ตามหาความรักเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้ที่จะ ถ้าคนนี้เขาดีอะไรเงี้ย ก็คือดูใจไปหน่อย ค่อยตัดสินใจที่จะคบกับเขาอะ ค่อยได้ค่ะ ถ้าคนที่เหมือนอย่างที่บอก ถ้ามันเป็นคู่กันไงก็ต้องรอกันได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ ประมาณนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนั่นเอง เป็นการอ่าน General โดยรวม แนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงกว่านะคะ ก็จะแม่นยำกว่าแน่นอนนะ บางเรื่องที่คุณไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้ก็มาปรึกษาที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจค่ะ จะได้ช่วยกันแบบหาทางแก้แล้วก็ move on สักที แล้วก็ต้องการการ confirm นะคะ ช่วยในการตัดสินใจของคุณเนี่ย ก็จะช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็ความรักการงานสุขภาพได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ